สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้เฮากับสิเมื่อบ้านโนนสูงพี่น้อง มี มีหยังเนาะสิเมื่อบ้านโนนสูง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยว่าแซวแกงหน่อไม้แกงแล้วแล้วพี่น้องเมื่อผ่าเพิ่นเนาะ
พี่น้อง แกงหน่อไม้ที่ว่าเฮาไปหาก็น้องนัดเมื่อเช้านี่พี่น้องเลย
ใส่หลายอย่างพี่น้องเอ้ยมาซิมเบิ่งคือว่าเพิ่นก็แกงคือกันแหละพี่น้องแต่ว่า ก็เสียเมื่อเพิ่นซิมเบิ่งเนาะอืม
ห้องไผ่สิแซ่บกว่ากันเนาะพี่น้องไป
เพราะว่าเฮาก็ให้สร้างกินน้ำแล้วก็คนตัวเองกินน้ำพี่น้องเอ้ยหลายคนพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได๋เขาสิเอามาให้เพิ่นแกงเลยก็ได้
เมื่อนะพี่น้อง แมน แม่นใส่ผ้าไปปากยังน้องนัด
ใส่อยู่จ้า
ใส่ผ้าปิดปากเนาะพี่น้อง
ก่อนออกบ้านค่ะ
ก่อนออกบ้าน
ใส่หมวกด้วย
อืมน้องนัดใส่หมวกด้วยพี่น้อง สมองห่อนแต่บอก ห่อนแห้งพี่น้องเอ้ย ปะ พี่น้องตอนนี้แดดแดดแดดแห้งอยู่เนาะ อันนี้เขาหลัดเขาสิหลัดเมื่อทางหน้าเขาพี่น้องเลยแต่ว่าเขาสิหลัดไปทางนั้นเนาะเขาสิผ่าเขาสิบ่ผ่าหมู่บ้านที่เคยผ่าพี่น้อง อันนี้เขาหลัดเมื่อทั้งป่าทั้งโคกพี่น้องเลย
จังสิเย็นพี่น้อง
มันจากสิเย็นดีเนาะเนาะ ตอนนี้ก็แดดมันก็ยังไข่มันมีบดบดเนาะ ถ้ามันแดดบดบดเลยน่ะตายเลยพี่น้องเลย นี่พี่น้อง อัดเป็นอัดเลยพี่น้องเอ้ย โควิดสิตายหรือว่าคนสิตายกันแน่น้องนัด น้องนัดแห่งสองสัตว์พี่น้องเอ้ยอัดแดดอัดแดด
แดดแห้งโพดโพ
โอ้ เนาะ หนทางพี่น้อง สังเกตหนทางสิเฮาสิเมื่อ เมื่อบ้านบ่าวบ่บ้านบ่าวพังลาวทางนี้ก็ได้ สิเป็นข้าวหมักแตงข้าวหมักถั่วของแม่น้องอนเนยพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนั้น สิเป็นเตาแม่น้องอนเนยแม่น้องอนเนยก็เห็นเตาเพาะก็
เตาอบ
เตาอบถ่านพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศพี่น้องอันนี้เป็นหนาแรงเลยหนาอันหนาหน้าหนาฝนเนาะพี่น้อง
ใกล้แล้วแหละใกล้สิเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดจะสิพี่น้องจะบ่เห็นพี่น้อง
เดี๋ยวเรียกรอ
สังเกตหนทางขึ้นห้วยพี่น้อง เอาดีๆได้น้องนัด เต้นเป็นดงๆพี่น้องเอ้ย
น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
มาห่อสาย
มาหอดไปทีเรียบร้อยมาหอดบ้านนั้นสูงพี่น้องเอ้ย
มาอย่าง
มาหลิน
เอาแกงเอาไหม
แอปบอกกูมา
เอาแกงหน่อไม้มาฝาก
มาผ่างเบา
บ่าวฝั่งลาว
ทางลาว อ๋อ โจน
เอาท่านไหนมีแกงหน่อไม้อีก
บ่าวพังลาวจิชวนใจเต็มที่เลย
โอ้มีจุดสี่มีเฮ็ดมีหยังได้ห่ะ
เออมีทุกอย่างได้
มันก็แซ่บ
กูบ่หาโมงกูจังมากูจะสิได้กินข้าวแรง หืม ไปหาไปหาโมงเช้า
จะหามึงเลย
เฮ็ดกินซอยแม่
ปวดโพนะพี่น้องทำแม่ก็หากระสากหากระกินข้าวเดียวนี่
หากินข้าวเช้าแล้วก็เลยเลยเฮ็ดซอยเรา
สร้างก็จะนอนถานอนถากินข้าวอู้หูพี่เล็กจะสร้าง พี่เล็กว่าละเย็นนะแม่ครับ
ก็ตอกจะตัวแล้วก็ย่อมา
เอามาสดดู
เขาเจ้าย่อเรียบร้อยบ้อง
หากระเย็นนะ
ยังพี่ เขาเจะยังคุดคึงอยู่จักแล้วว่างเฮามาเฮาก็ลืมเบิ่งโอ้เฮามาทางหน้า มาทางหน้า เลยบ่เห็น
ทางก็ดีประมาณ
กูจะได้ลบเข้าไปอีกได้นี่
ดีอยู่ ก็เข้าไปอีกเลย ไปพร้อมสำเฮานี่น่ะ เอออยู่เฮือนเจ้านี่เย็นน่ะอยู่เฮือนเฮาบ่มีบ่อนนั่งเลยนี่ฮ้อนนะเลย
ไปมาเห็ดเพื่อน
สร้างเก่าบ้านนั้นอันนี้แหละน้องตะเคียนกับบ้าน เมเตียนี่
เห็ดเพื่อนตัวนะ
แม่น
เอาเพื่อนนายนู้นนะไปมา
อันนั้นญาติที่ทำเขา ญาติเยซูแล้ว พี่น้องเขาเจ้า
แล้วว่าอย่างเนาะ
แล้วว่าอยู่ดอก
หลายคน
แม่น
คนติดตกปะดังครับ
แม่นอยู่นี่ยังพออยู่ได้แต่อยู่เพื่อนจักสิอยู่ในสายหอนน่ะเลย เฮ็ดกิน
ล่มกับเป่า
เฮ็ดกินซอยอีแม่จน
ไปกินยา
สิเป็นลม เบิ่งแล้วนะเหือย่อยสะสะสะเฮาเลยเฮ็ดกินซอยเรา
แกงเอาไหม
แกงหน่อไม้แล้วก็เพิ่นอิหยังเพิ่นก้อยอึ่งบ่คืออิหยังนะ แบบว่าปิ้งให้มันนั่นสุกแล้วก็มายำก้อย จนสิเป็นลมฮ้อนแล้วเรียรอ
ล่มมากแต่ตั้งใจ
แม่น คันฝนตกนี่จักวันแห้งบ่จักเนี่ย
โอ้ยแต่ก็มืดมาก
มืดคู่มื้อหักบ่ตกเนาะ สบายเนาะแม่เฒ่านางเคี่ยวหมาก เอียงเอียง เอียงน้อย
สิไปเห็นยังจากมันแดดนี่
จักสิไปเฮ็ดหยังแล้ว แหมนี่ ขี่รถมานี่ก็ยังโอ้ย พอแห้ง
อ๋อพี่เรียกว่าฮ้อ แดดอีแล้วนี่ โอ้ยเฮ้ยเกือบมันขวมซ้ำ
อืม หนาวบอกว่าหนาว
เกือบบ่ได้กิน
ผักบก
สนี่นี่ก็เห็ดโพดเห็ดโพว้ายเอียงน้อยสิกินก่อนแล้วนะ
เดี๋ยวสิไป นางเอียงสงสัยนางเอียงเพิ่นอยากกินข้าวแน่ๆเลย
ผักบกนะก็ซ้ำมันน่ะ
แอบซ้ำบ่ไหมครับ
ฉันก็ซ้ำเนาะ
ไปสกินซูมมาสกิน
เจ้าแหละ
หามานี่
อืม
บ่กินบ่
ไก่เด้อไข่แกง
เท่าแม่กับเฮาและซอยกัน
ให้จืด ให้จืดจ้า
กูบอกกูสี่ใส่ไก่ใส่เอาไก่มาสู่กูต้มกินกระบอก
<laughs>
มื้อนั่นน่ะมันสินน่ะกูหงบ่ปากโอ้ย
คงมาสิฮู้เนาะขนาดวัดซินก็ยังบ่เว้นบ่ว่างเลยแบบความแซ่บ
บ่สละ ก็ไปเอาแกะหน่อไม้นี่แน่บ่มีเลือด
ความ แอบแอบจะกินน่ะ
อืม
จะกินไก่พูน มื้อใหม่ก่อนมื้อนี้ก็กินน้ำใหม่นั่งตอกไปก่อน
อืมอืม อืมอืมอืม
อืมเงียบไป ห่อนเด้
อ้าวหัวไก่อะไร
พอ ไม่เฒ่า
อืมอืม
ฮอดเฮาเหี่ยมมาเลยนะ
อืม
ไก่มาย่างเอาซุ
อืม
โอเค
ย่างกินกับเบียร์
ต้มน้ำปลาแซ่บ
อืมมีหอมบักพริกล้อ
มีเบิดหั่นแหละ
มีหอนเฮ็ดเห่านำ
เฮ็ดเฒ่าก็มี
แม่น ป้าบ่ได้แม่
มาละสาวกินแกงหน่อไม้ งาเธอ
ลมเย็นใจจอยมา
สายตา
สายตาหวานใจ
โอ้ <laughs> สายตาหวัดเลย
ตามเถื่ออะไรกินแย่งไม่ได้นะอำเอ้ย
อืม ตามสายกินเลยเอาท้องใส่ๆเนาะ
เป็นยังไง
ปานนั้นยังหุ่นดีเลย
อืม
<laughs> อาลีนี่แหละว่าเอายังสิบ่เสือ
ใคร ใครกินโลกเขา
บ่มีไม้ไม้ไผบ้านบ่
อืม
บ่มีดอก
อืม
มีแต่น้ำไม้หน่อยแหละ
อืม
ไม่อยากสอบ
อืม
ตั้งสงบสงบอยู่บ่
อืม เขาจะสอบเบิ้ เจ้าเพราะว่า
หาหวยหูเรื่องบ่
พี่น้องเอ้ย
ห่วย
บ่ยากซ้อบ่เราให้เราฟังเบิ่งเพิ่นนึกว่ามันจะไป เจอแบบตั้งพะวกพะเวกไว้หาย หวยปลาแดกได้แม่ทางเหนือน่ะ
อันนี้
ประแดกทางเนี้ย
อันนี้เขาแกงหน่อไม้แบบบ้านี่นะ
อืม
อืม เฉพาะแม่มีแต่หน่อใหญ่ๆ
หน่อไม้แบบบ้า
บ่อยากสอกเขาจะปีนกอจนสีออกจากกันดินบ่เลย
สู้เขาขายน้ำอยู่
อืม
อยู่ในไส
นั่นนี่
อืม
จักสิไปเบิ่งอยู่เฮาก็หิวอยู่แต่
ตัวอยากบ่
อืม
นี่
กินน้ำอะไร
กินน้ำยังสิซื้อมาเพื่อ
กาแฟ
กาแฟ
กาแฟบ่
อืมจะไหนไปซื้อ
โอเคเฮาก็หิวอยู่พอดีอยู่บ้านเฮามันบ่มี
อืม
มันฮ้อนแห้งเนาะจักสิกินหยังเขาบอกกินน้ำเย็นเนาะ
อยู่ไกลหลายเขาเมืองพี่ อืม เนาะ อืม
ตบมาแล้ว
ไก่ไก่ไก่
อืม
ขาตั้งก่อน
เออก็ว่าอยู่เนาะ
เอา
ขาทางกองกันเลยครับ
ก็ว่าเนาะครับ
ไก่เลยดี
โยนเข่าใส่มันนะ
<laughs>
เสกสารใส่มันดู
โอ้ยเบิ่งก่อนยังวัน
ใบพี่ออก
อืม
ผีที่มันเวียนมาวน
แม่ว่าแดงมึงจะไปใส่แดง เมื่อนนสูงกัน เมื่อโลดเมื่อโลด
ได้ก่อนนะ ยาย
อย่า
มาเป็นนัวมาอีกแน่แล้วประวานเนาะ
อยากสิเฮ็ดแนวใดเนาะบ้านนี้เขาเจ้าว่าสิปิดท่า
สิปิดท่า
บ่ให้อันให้เอาเหือโฮม
โอ
อืม้
บ่ให้แล่นไปแล่นมาแล้ว
อืม บ่ให้ออกหาปลา
เอาข้าวให้มันกินนะ
อืม
อืม
พออีแขกเว้าเอื้อยมันเว้าเขาเจ้าผู้อยู่ท่าเนาะ
อืม
เออใส่ผักขะแยงบอสัมพ่อได้กิน
บ้านเขาเจ้า
ผักขะแยะ
แม่น
บ้านนี้พี่น้องสิพาของมาให้กันโอ้ยบ้านนี้ละบัดสิ บ่ได้กินแป้งนัวเนาะพี่น้อง
แม่น
ป่านนี้แหล้วแป้งนัวสิอึดบาดนี้ แต่สำหรับวันบ้านเฮากับของขายเขาเจ้าก็ยังเอามาแต่ไทยเนาะ
มันแซ่บบ่แม่นหยังดอกแป้งนัวไทยน่ะมันนัว
มันก็สิมีแต่
<coughs>
ขนมก็สิมีแต่ขนมเวียดนั่นแหละ
บังบ่ได้กินน่ะ
มันใหญ่โพด
แม่นบ่
อืม
กินได้ไหมเอี้ย นี่
<laughs>
นี่เอา
เรือกินมาจาก สั่งนาคนเอาหายไม่สวยไม่กินด้วยหรอก
อยู่ร้านเขาติดสแปดคนเลย
สับแปดคน
ป้าคือลายเนี่ยบ่าว
ป้าเธออยู่ไสนะ
ที่อยู่ใส่
อ้อมขางอ้อมเอว
เมืองจันทน์ บ่อนนั่งหาเก่าแล้ว
อื
เอ
ม
อ
เวียงจันทน์
อืมติดจากมันนะสักหกคน
อ่าเธอ
มีจำปาสักคนหนึ่งคนสองคนมีสแปด
อืม
สวรรค์ฮามีอยู่
สองคนเหรอเนี่ย
ตะวันนั่นวะ
สวรรค์อะไร บ้านนาคูที่เขาว่าในแม่นอยู่บ่
แม่นบ่ละบ่าว
อืม
เรื่องจริง
อืม
อืม บ้านนาคูปักสองก็คือว่าคนหนึ่ง
เป็นเรื่องจริงว่ะสัน แต่ยาก
อันเฮาได้ยินนั่นแม่นางกิ๊กโทรมาว่า
ย่านแต่ก็ต้องระวังตัว
ว่าบ้านนั้นน้ามุ่งว่าซั่น หลักขามากกับสองคนเขาว่า
อืม อืมอยากกินจุจี
เออมักจุจี
อืมมันหมักจุจี
ไผอันหลักบ่
จักแล้ว
เนาะ
ก็ยังบ่ฮู้เลย
ตอนนี้อ่านบ่ใช่
วะ
บ่แม่นบ่
เมื่อก่อนอาจอาจจะใช่
อืม
อืม ก็ดีแล้ว
ก่อนยังบ่ทันเป็นข่าวเราหนังดู
ไผสิได้อันนั้นอ้ายปั้นละมาแล้วก็ไป
กักโตบะ
อืม
อืม
ดีแล้วแหละเนาะ
ช่วงที่มันซ่านั่น
อืม
อาจจะ
บ้านนี้
อืม
แม่นอยู่
อันผัวอีอันจิพันมักมาตั้งแต่สิได้ตะข้าวเมียมาได้ลูก
อืม
อื
แต่บ่ทันได้ว่า
อืม
ม
โลกว่าโพย
อืมอืมอืม
อืม
มันมาเมียมันออกกรรม
เขารักมากดีแต่ว่ามาก่อนหนานะ
เอามาตีกันตีไปแล้วเนาะ
อืม พี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว
อืมกินต่ออีก
ยัง
ซูมาให้กูกินนะซูมากินน้ำกู
มากินนำกัน
อืม
อ่ามันกินทำการตั้งตอบให้ถูก
อืม
เขียนคลิปให้ถูกด้วย
อืม
อ่า <laughs>
สั่งชะนีป่าสิกูลืมเบิ่ง
ช่องชะนีป่า
แกงหน่อไม้มาสู่ละบ่าวกิน
อืม <laughs>
มากินกับละบ่าว
อืม
มาแม่นนะเอาแกงหน่อไม้มาฝากละบ่าว
อืม
แล้วบ่ได้กินน้ำลาวเนาะ
อืม
พี่น้องไปเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
สบายดี
อืม